ในหลวงพระราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร สิบห้า วันถวายพระบรมศพพระพันปีหลวง หน้าแรก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช ข่าวในพระราชสำนัก ข่าวในพระราชสำนัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช นิว สแลช รอยัล เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร สิบห้า วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร สิบห้า วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องเท้านางเทิงเจ้าฟ้าจุฬาภรณลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างคัตวัฒน์วรขัตติยราชนารีสมเด็จพระเจ้าลูกเทายาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิติทยาคุตกิจและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลัสกัญญานีโดยเสด็จในการนี้และมีคณะเอกอัครราชทูตอุปทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยและองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทยจาก เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศหนึ่งองค์กรเจ็ดองค์การระหว่างประเทศสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทานร่วมในพระราชพิธี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพตลมหาเศรษฐ โดยมีสมเด็จพระอริยวงศากตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์